สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากิน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนำตกกินหลังบ้านเลย <laughs> ลมก็แฮงแฮงเด้อพี่น้อง มามาก่อนกินจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเลยเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube นะคะเนาะ นั่งกินหลังบ้านเลยจ้ะนี่ลมแฮงแฮง มามากินกันเลย โอ้ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละพี่น้อง น้ำมันอืดมาแล้ว กินหลังบ้านคือเก่าจ้ะ มื้อนี้หลังบ้านลมแฮงๆ บรรยากาศดีดี หลังบ้านสิได้ยินเสียงรถมันติดถนนทางด่วนนะจ๊ะ แต่ว่ามันลมดีดีเด้ จินเดียวกระดาษทิชชู่ มาจะมากินต่อกินเปลวกระดาษทิชชู่จ้ะ บรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านได้มื้อนี้พี่น้อง ลมแฮงแฮง ลมดีดีเด้มื้อนี้ที่จริงมันลมแฮงทุกมื้อแหละจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวก็น่าอร่อยอร่อย มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน <laughs> ต้องหั่นแบบนี้นะจ๊ะ แคบหมูก็กรอบกรอบ อืม มันบ่กรอบแล้วมันแข็งเลยเนี่ย <laughs> ลมแฮงพี่น้องแฮงคักเย็นอยู่แต่ว่ามันโอ้ย ลูกชิ้น น้ำมันสิอืดหมดละ เย็นมาก ข้างหลังจินจะเป็นต้นมะเขือด้วยจ้ะ สวนมะเขือ บรรยากาศหลังบ้านลมกระเจิงเลยพี่น้อง <laughs> แคบหมู เสื้อจินก็ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อจ้ะเด้อ ลมดีดี เดี๋ยวมื้อหลังจินจะมานั่งกินส้มตำตรงนี้ดีกว่า แต่ว่ามันก็สิเสียงดัง หมู ลมแรงคักว่ะ โอ้ยลมดีคักพี่น้อง <laughs> ลมแห้งลมเย็นดี ลมพัดปิ้ววิวเลย พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมวิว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 ในโทรศัพท์อะ อืม มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะเนาะ อิ่มแล้วจ้า ลมดีดี เดี๋ยวจินสิมานั่งกินส้มตำอยู่หลังบ้านก่อนจ้ะนี่ ลมดีอีหลีเด้ ลมแบบจนกระเจิงเลยอะ <laughs> ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็จบลงไปแล้วเนาะจ้า จังได้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ